ข้างบนซ้ายมือหลังคาเป็น ไรด้านะครับ ไรด้านี่ เป็นเป็นคลื่นแสงนะครับ ส่วนกันชนทางด้านซ้ายมือ จะเป็นเรดาร์เรดาร์นี้เป็น คลื่นวิทยุ นะครับ แต่ว่าการขับเคลื่อนเนี่ยใช้เฉพาะไรด้า ครับรถนี้ ตอนนี้ขับเองครับก็ ก็เลี้ยวเอง ก็จะเริ่มใช้ปีหน้านะครับในจุฬาแถวๆนี้นะครับรถขับเคลื่อน อัตโนมัติ ตอนนี้โหมดขับเอง อืม ปึ๊บ เก้า ตอนนี้เรือรถเคลื่อนที่ด้วยตัวเองแล้ว
ในการวัดในแลบเป็นการ calibrate ว่าตัวกล้องมีพารามิเตอร์อะไรอะไรเงี้ย
Input ค่าลงไปเหรออาจารย์มันไม่ได้ใช้ตารางหมากรุกอันนั้น
ใช่ จริงก็จำเป็นต้องเลนส์ที่มันมัน
วิธีนั้น
distort มาก
งั้นจริงๆอ่ะทำเป็นรูปคิตตี้ยังได้
ต้อง
ที่มอเตอร์ไซค์ไปตั้งนานแล้วเพิ่งจะขึ้น
ค่อนข้างจะ จะลงใช่ครับเพราะว่า เอ่อ
ตอนนี้กำลังจะเซตขับเคลื่อนอัตโนมัติ
แสดงว่าเราต้อง
ใช่ตัวรถครับ
อันนี้ก็ LiDAR เจอเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็น
ไว้จอ
map ครับ
ไอ้จอนู้นชัดกว่า
ทดสอบรถอัตโนมัตินะครับที่จุฬานะครับเคลื่อนจะใช้ปีหน้า
ส่วนไอ้ดำๆข้างหลังเนี่ยเป็นเสาสัญญาณ
ครับ
ห้าจี
ไลด้านะครับข้างบน
แล้วพอไปไกลๆแล้วข้อมูลมันน้อยไปก็เลยต้องใช้สองตัวแล้วก็รถมัน อธิบายอ้างอิงกับที่เรียนนะครับก็ลองดูนะครับสองปัจจุบันนะครับ สีขาวๆก็คือข้อมูลแผนที่ การ localization ก็คือเอาสีแดงกับสีขาวมาเทียบกันให้มันตรงกันแล้วรู้ตำแหน่งอันนี้ขึ้นง่ายๆนะครับไอไอจุดขาวๆที่เราเห็นตรงนี้นะครับก็คือ waypoint ซึ่ง waypoint ก็จะมีการดูหลายระดับเนาะจะมีแบบ ค่อยๆปรับเป็น dynamic นิดหน่อยนิดนึงนะครับก็คือไล่ๆลงมาเป็นสีฟ้าสีเขียว นะครับทีนี้นะครับ ที่ วันนั้นผมได้บรรยายไปมันจะมีเรื่องการที่ทำตาม waypoint ให้ได้ก็คือใช้ pure pursuit ก็คือตัวนี้ครับไอ้สีเส้นสีขาวๆโค้งๆเนี่ยก็คือถ้ารถเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปให้อยู่ตรง waypoint เนี่ยรถเขาต้องเลี้ยวแบบนี้ถึงจะไปอยู่ตรงนั้นให้ได้นะแล้วทุกอย่างก็จะถูกส่งไปที่รถ ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงว่าโอเครถเกียร์อะไรเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเท่าไหร่มีความ ก็เดี๋ยวลองดูเลยแล้ว
อืมรถวิ่งด้วยตัวเองแล้วนะ
ใช่ครับ ต้องมา survey ก่อนล่วงหน้าครับอันนี้คือมันใช้งานได้แบบเร็วๆ เราจะทำแบบนี้ แต่เกิดอะไรที่เป็นโปรเจกต์ที่มันโอเคเราจะวิ่งอยู่บริเวณเนี้ย หลาย ๆ ครั้งนานๆแล้ว route มัน
อืมแต่นี่คือหาเอ่อ map สีขาวก่อนแล้วก็เอาเลเอาเลเรดาร์มาจับเป็นสีแดงมา map เอาอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ มาเลยใช่เราพูดง่ายๆคือเราคอมไปเสียบแล้วก็คอมเราโปรแกรมอะไรเองแล้วก็หาวิธีคุยกับเขาให้รู้เรื่องแค่นั้นเอง
สี่มันมีแค่สองใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอะพอแปด
อันนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วก่อนหน้านี้คือ พอดีตอนแรกอ่ะผมทำเป็นโปรแกรมขึ้นมาเห็นนู่นเห็นนี่เรียบร้อยแล้วบังเอิญตัวคอมพิวเตอร์อัปเดตเวอร์ชันมาใหม่เพราะว่าจะไปใช้ซอฟต์แวร์ framework เวอร์ชันใหม่หมดเลยก็เลย
อืม
เครื่องเครื่องนั้นจะเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น NVIDIA Drive พี เอ็กซ์ ทู ครับ
ดีต่อไปที่
เครื่องประมาณ
ไม่ต้องมีสมองเยอะนะ
เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่าล้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ประมาณ
แต่ผมไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ครับที่ออกแบบมาให้ใช้งานในรถอัตโนมัติ ไม่เคยใช้ เพราะว่าพูดตรงๆคือเราไม่มีตังค์มันเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเก่าด้วยครับถ้าเปรียบเทียบ Windows ก็เหมือนได้ Win Win อาจจะใหม่กว่า Windows เอ็กซ์ พี แต่ก็แบบแต่เราเรา Windows เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่าทำไมใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาไม่ได้ครับ
คือที่ไม่ใช้เครื่องต้องถามตัวนี้ใช่ไหมครับ จริงๆอะมันมีเรื่องของเรื่อง
ครับ
temperature เรื่องอะไรพวกนี้ เรื่อง vibration นะครับ
อย่างนี้พวก interface กล้องอะไรพวกนี้
ใช่อันนี้จะมี interface กล้อง มี interface แคน แล้วก็มีเรื่องการเปิดปิด shutdown คอมที่มันค่อนข้างเอ่อ
อะไรได้เลย
ใช่ มันจะมีประเด็นใช้ Industrial พี
อ๋อ
ซี ได้ครับ แต่ก็แพง
แล้วพวกของ
อืม
detection
เขาจะได้สะดวกสะดวก
จะลอง
ตาม localize อยู่พอดีเราไม่มี map อ้างอิงภายในอาคารนะครับ มันก็เลยยัง localize ไม่ค่อยติด
เอาออกข้างนอกก่อน